สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลย วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเมย์วรัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาเจอกันในบทที่ 2 สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูเมย์ก็มีอะไรสนุกๆมาให้พวกเราทำเยอะแยะเลย เนื่องจากว่าครั้งก่อนๆที่เราเจอกันนะคะ นักเรียนของครูเนี่ยน่ารักกับคุณครูมากๆเลย วันนี้คุณครูเลยอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวนั่นเองค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสถานที่ที่ครูจะพาไปเนี่ยหนาวมากๆเลยนะคะ เด็กๆรู้เปล่าว่าที่ที่หนาวมากๆเนี่ยมีที่ไหนอยู่บ้างบนโลกนี้ ที่ที่ครูกำลังจะพาไปนะคะ เขาเรียกว่าขั้วโลกนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะขั้วโลกเนี่ยมันหนาวมากๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยจะอยู่ได้เหรอคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ไม่ได้หนาวสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณครูเลยมีคำถามนะคะมาให้พวกเราช่วยคิดระหว่างการเดินทางนะคะว่าการที่สิ่งมีชีวิตนะคะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกัน สภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้นะคะจะมีผลต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้าง อันนี้นะคะก็คือคำถามที่คุณครูอยากจะฝากให้เราช่วยคิดนะคะ ไหนใครพร้อมเที่ยวแล้วยกมือขึ้นหน่อย โห ทุกคนอยากเที่ยวหมดเลยนะคะ แต่อย่าลืมคำถามที่คุณครูฝากไว้ให้ช่วยคิดล่ะ งั้นถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยค่ะ แต่เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขั้วโลกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยพอพูดถึงขั้วโลกคุณครูก็รู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ไม่รู้เด็กๆเนี่ยจะหนาวเหมือนกันหรือเปล่า แต่มาถึงขั้วโลกทั้งทีเนี่ยก็ต้องมีกิจกรรมสนุกๆมาให้พวกเราทำอยู่แล้ว แต่ตอนนี้คุณครูหนาวมากเลยนะคะ คุณครูขออนุญาตไปหลบในอีกรูก่อนนะคะ อีกรูก็คือสถานที่ของชาวเอสกิโมนะคะ เป็นคล้ายๆบ้านนะคะที่ให้ชาวเอสกิโมอยู่ เดี๋ยวเรามาหลบหนาวด้วยกันนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลย
เอาละค่ะ ในเมื่อเรานะคะมาเที่ยวที่ขั้วโลกกันทั้งที เราจะอยู่เฉยๆกันได้ยังไงนะคะ วันนี้คุณครูเลยจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่า โครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิต เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อย่างไร โดยกิจกรรมนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อสังเกต รวบรวมข้อมูล และบรรยายโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั่นเองค่ะ ในส่วนของวิธีการนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถกดหยุดวิดีโอนะคะ เพื่ออ่านทำความเข้าใจวิธีการนะคะ ส่วนใครที่อ่านเสร็จแล้วทำความเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกดเริ่มวิดีโอเพื่อเล่นถัดไปได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆอ่านจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจวิธีการกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มที่อันดับแรกนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยสังเกตสิ่งมีชีวิต 1 ชนิด จากนั้นเนี่ยเราก็วาดภาพนะคะ พร้อมกับระบุแหล่งที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นด้วย ต่อมานะคะก็คือการอภิปรายค่ะ โดยนักเรียนต้องบอกนะคะว่าโครงสร้างและลักษณะใดของสิ่งมีชีวิตนั้น ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่นั้นๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือขั้นตอนในการอ่านใบความรู้นั่นเองค่ะ ขั้นนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะช่วยพวกเราอ่านนะคะ แต่จะเป็นการอ่านหลังจากที่มีการนำเสนอการอภิปรายจากสิ่งที่พวกเราได้ไปค้นคว้ามาแล้วเนาะ ก็จะเป็นการอ่านโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆ ตามที่ใบความรู้กำหนดให้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ หลังจากที่พวกเราได้อ่านใบความรู้เนี่ย พวกเราก็ต้องช่วยกันอภิปรายแล้วก็สรุปนะคะว่าจริงๆ แล้วโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เหมาะกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่เนี่ยเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของใบงานบันทึกผลจากการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 90 ของเรานั่นเองสำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่สามารถออกไปสำรวจสิ่งมีชีวิตได้ วันนี้คุณครูก็มีสิ่งมีชีวิตตัวอย่าง ในขณะที่เรากำลังอยู่ขั้วโลกมาให้พวกเราศึกษากันด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะแตนสิ่งมีชีวิตตัวนั้นนะคะก็คือแมวน้ำนั่นเองค่ะ มีใครรู้จักบ้างคะแมวน้ำอุงอุงนั่นเอง ตัวสีขาวปุกปุยตัวเนี้ยนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในขั้วโลกนะ แล้วในสภาวะที่หนาวขนาดนี้เนี่ยนักเรียนสงสัยไหมคะว่าแมวน้ำเนี่ยมีโครงสร้างและลักษณะใดนะคะ ที่เหมาะกับแหล่งที่อยู่ของมันแล้วเหมาะสมยังไงบ้าง เด็กๆสังเกตกันได้ไหมเอ่ย ค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นว่าโครงสร้างและลักษณะของแมวน้ำที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในขั้วโลกเนี่ย ก็จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือ 1. ลักษณะสีขนค่ะ แมวน้ำจะมีขนสีขาวเพื่อทำให้กลมกลืนกับหิมะหรือพื้นที่บริเวณนั้น 2. ครีบและหางของแมวน้ำเพื่อใช้สำหรับการว่ายน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาอันที่ 3 ก็คือการมีขนปุย นั่นก็เพื่อว่าสร้างความอบอุ่นให้กับแมวน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่พวกเรานะคะได้ทำกิจกรรมในการสำรวจสิ่งมีชีวิตของตัวเองกันมาแล้วนะคะครูก็มีใบความรู้สนุกๆนะคะ มาให้พวกเราเนี่ยไขข้อสงสัยถึงการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในสถานที่ที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปไขข้อข้องใจนี้พร้อมกันเลยค่ะ
นักเรียนคะจากใบความรู้เนี่ยมีแหล่งที่อยู่หลายแหล่งเลยนะคะ นักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่ามีแหล่งที่อยู่อะไรบ้าง
รับบี้ตอบได้ค่ะ มีแหล่งที่อยู่ 3 แหล่ง ได้แก่ แหล่งน้ำ ขั้วโลกเหนือ แล้วก็ทะเลทรายค่ะ
ถูกต้องค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสิ่งมีชีวิตมีโครงสร้างลักษณะอย่างไรบ้างที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ต่างๆค่ะ เรามาเริ่มจากแหล่งที่อยู่แรก นั่นก็คือแหล่งน้ำ นักเรียนน่าจะตอบได้นะคะว่าแหล่งน้ำคือบริเวณที่มีน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก นักเรียนคะ ที่แหล่งน้ำเนี่ยเราพบสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างคะ
มีพืชน้ำและสัตว์น้ำอาศัยอยู่ที่แหล่งน้ำค่ะ สัตว์ในแหล่งน้ำก็เช่น ปลา กุ้ง หอย และกบ ส่วนพืชน้ำก็เช่น ผักตบชวา แล้วก็ผักกระเฉดค่ะ
ใช่ค่ะ ที่แหล่งน้ำนะคะ เราสามารถพบได้ทั้งพืชและสัตว์เลยค่ะ ทีนี้นักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่แหล่งน้ำเนี่ยมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรบ้าง เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ที่แหล่งน้ำได้คะ
สัตว์ในแหล่งน้ำต้องมีส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำค่ะ เช่น ปลามีครีบ และกบมีพังผืด เชื่อมระหว่างนิ้วซึ่งช่วยในการว่ายน้ำค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะรับบี้ สัตว์เหล่านี้นะคะมีการปรับโครงสร้างลักษณะของร่างกายให้มีส่วนที่ช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำอย่างคล่องแคล่ว เพื่อประโยชน์ในการหาอาหารและหลบหนีผู้ล่าค่ะ นอกจากสัตว์แล้วนะคะ พืชบางชนิดในแหล่งน้ำเช่นผักตบชวาและผักกระเฉดก็มีการปรับโครงสร้างลักษณะให้สามารถลอยน้ำได้ด้วยนะคะ งั้นเราไปดูแหล่งที่อยู่ต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือบริเวณขั้วโลก นักเรียนคะ บริเวณขั้วโลกมีลักษณะอย่างไรคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ บริเวณขั้วโลกมีอากาศหนาวเย็นตลอดปี และมีหิมะปกคลุมค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วที่บริเวณขั้วโลกเนี่ยเราสามารถพบสัตว์อะไรได้บ้างคะ และสัตว์เหล่านั้นต้องปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้คะ
สัตว์ที่ขั้วโลกจะมีหมีขั้วโลก นกเพนกวิน นกฮูกขั้วโลก และก็ หมาป่าขั้วโลกค่ะ ส่วนใหญ่สัตว์ในบริเวณขั้วโลกมีขนสีขาว เพราะเป็นสีที่ทำให้พวกมันดูกลมกลืนกับสีของหิมะใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ รับบี้ช่างสังเกตดีมากเลยนะคะ การที่สัตว์ที่บริเวณขั้วโลกมีขนสีขาว ก็เพื่อทำให้พวกมันเนี่ยกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับการล่าเหยื่อด้วยนะคะ นอกจากนี้สัตว์ที่บริเวณขั้วโลกยังมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไรอีกบ้างคะ
รับบี้คิดว่าสัตว์เหล่านี้จะมีขนที่หนาๆปกคลุมร่างกาย มันจะได้ไม่หนาวค่ะคุณครู
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมีขั้วโลก นกเพนกวิน นกฮูกขั้วโลก แล้วก็หมาป่าขั้วโลกนะคะ ต่างก็มีขนหนาๆปกคลุมร่างกาย แล้วก็ที่ใต้ผิวหนังนะคะ ก็มีชั้นไขมันหนาๆช่วยให้ร่างกายอบอุ่นค่ะ นอกจากนี้นะคะหมาป่าขั้วโลกเนี่ยก็มีการปรับโครงสร้างลักษณะของใบหูแล้วก็จมูกให้สั้นนะคะ เพื่อลดการระบายความร้อนค่ะ ทีนี้เราก็มาถึงแหล่งที่อยู่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือทะเลทรายค่ะ ซึ่งในตอนกลางวันเนี่ยก็มีอุณหภูมิสูง ส่วนในตอนกลางคืนนะคะ ก็มีอุณหภูมิต่ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทะเลทรายก็เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง แล้วก็ปกคลุมไปด้วยทราย แล้วก็ยังมีฝุ่นทรายด้วยนะคะ ในทะเลทรายเราจะสามารถพบสิ่งมีชีวิตอะไรได้บ้างคะ แล้วสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะต้องปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไร จึงจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้คะ
ตอนแรกรับบี้คิดว่าทะเลทรายจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เลยค่ะ แต่หลังจากอ่านใบความรู้แล้วรับบี้รู้แล้วค่ะว่าทะเลทรายมีสิ่งมีชีวิตหลายชนิดเลย เช่นอูฐ ซึ่งมีหนอกสำหรับเก็บไขมันไว้ใช้เมื่อไม่มีอาหาร มีขนตายาวเพื่อป้องกันฝุ่นทรายเข้าตา มีขายาวเพื่อให้ลำตัวอยู่ห่างจากพื้นทรายที่ร้อน แล้วก็มีเท้าที่มีพื้นที่กว้างเพื่อไม่ให้จมลงไปในทรายตอนมันเดินค่ะ ส่วนสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายก็มีใบหูใหญ่ มีขนที่ใบหูเพื่อป้องกันไม่ให้ทรายเข้าหู และมีจมูกที่ยาวเพื่อช่วยระบายความร้อนในร่างกายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รับบี้ และในทะเลทรายนะคะ ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นอะไรอีกบ้างคะ และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีการปรับโครงสร้างลักษณะอย่างไร จึงจะดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทรายได้คะ
อ๋อ ยังมีพืชในทะเลทรายค่ะ เช่นกระบองเพชร มีการปรับโครงสร้างและลักษณะของใบ โดยการลดรูปใบให้มีขนาดเล็ก แหลม แข็งคล้ายหนาม เพื่อลดการสูญเสียน้ำ และมีการกักเก็บน้ำภายในลำต้น ทำให้มีลำต้นอวบน้ำค่ะ
รับบี้ตอบได้ครบถ้วนเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนคะ ในใบความรู้เนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอะไรที่เรายังไม่ได้พูดถึงไหมคะ
สัตว์จำพวกนกค่ะคุณครู
ใช่แล้วค่ะ จริงๆแล้วสัตว์จำพวกนกเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกันหลายชนิดเลยนะคะ เช่น นก ไก่ แล้วก็เป็ดค่ะ สัตว์เหล่านี้เนี่ยก็มีโครงสร้างลักษณะบางอย่างเหมือนกัน แต่บางอย่างก็แตกต่างกันนะคะ เช่นลักษณะของตีนก็มีความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้นักเรียนและรับบี้สามารถบอกครูได้ไหมคะว่า ตีนของสัตว์เหล่านี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
อ๋อ ตีนของนกส่วนใหญ่จะมีนิ้วตีนข้างละ 3 นิ้ว และข้างหลัง 1 นิ้ว รวมเป็น 4 นิ้วค่ะ นกประหลอดหัวโขนที่รับบี้เจอก็มีตีนแบบนี้ค่ะ ทำให้มันเกาะกิ่งไม้ได้ดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะรับบี้ แล้วตีนของเป็ดและไก่ล่ะคะ มีลักษณะอย่างไร ตีนไก่นะคะ ก็มีนิ้วตีน 4 นิ้วเช่นเดียวกันกับนกค่ะ แต่นิ้วตีนไก่เนี่ยจะมีโครงสร้างลักษณะหนาแข็งแรงทำให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตบนพื้นดิน แล้วก็ช่วยในการคุ้ยเขี่ยอาหารบนพื้นดินได้สะดวกค่ะ แล้วเป็ดล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเราสามารถพบเป็ดในแหล่งที่อยู่ใดได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะพบเป็ดได้ทั้งบนพื้นดินแล้วก็ในแหล่งน้ำเลยนะคะ แล้วโครงสร้างลักษณะของตีนเป็ดมีความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตทั้งบนพื้นดินและแหล่งน้ำอย่างไรบ้างคะ รับบี้ตอบได้ไหมคะ
รับบี้ตอบได้ค่ะ ตีนเป็ดจะมีพังผืดระหว่างนิ้วตีน ตีนแบน ทำให้เดินบนพื้นดินได้ และยังทำให้ว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ทำให้มันสามารถดำรงชีวิตทั้งบนดินและแหล่งน้ำได้ค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะรับบี้
ค่ะจากการที่เราเนี่ยได้ฟังรักบี้นะคะพูดคุยกับคุณครูเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีแหล่งที่อยู่แตกต่างกันอยู่3แหล่งที่อยู่นั่นเองนะคะซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยหรือพืชแต่ละชนิดนะคะก็จะต้องมีการปรับตัวให้สามารถอยู่กับบริเวณแหล่งที่อยู่นั้นได้นะคะโดยโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะเกิดจากการปรับตัวมาเป็นเวลานานนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหวังว่าทุกคนนะคะก็พอจะเข้าใจเนาะเกี่ยวกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตให้เข้ากับแหล่งที่อยู่แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ